สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับซิโก้ครับ ตอนนี้เราร่วมเดินทางไปกับ พี่บองครับ แล้วก็น้องคิวครับ
ครับผม EQ Channel ครับ
EQ Channel นะครับ อันนี้
โชเฟอร์ตีนหมี
<laughs> ไม่ได้ยินครับเขาใส่หูฟังครับ มาหอดจอดถึงครับ ช่องมาหอดจอดถึง อันนี้ EQ Channel Q Channel ครับ ฝากกดติดตามนำด้วยครับ ช่องน้องไม้ครับ ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปงานนะครับ งานเอาเสาลงหลุมนะครับ <laughs> งานเอาเสาลงหลุมของ ธิดาพรนะครับ ของคุณนุ่นธิดาพร ครับต้องเมียทับถนนนะครับ เอาเสาลงหลุมนะครับ เอาเสาลงหลุมอีดีครับ งานที่บ้านใหม่นะครับเรียกมีหมอลำหลายท่านครับนี่ กำลังเดินทางนะครับ นี่ครับโซเฟอร์ นี่ครับ ตอนนี้ฮอดไซครับพี่บอง
ตอนนี้ถึงอำนาจเจริญครับผม
ถึงอำนาจแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราแวะไหนครับ
เนี่ยครับ ขอว่าคอยใช้เสือกับทางอาจารย์ คอยฝึกสังเกต เปลี่ยนเสือครับ
เจ้า ยังเขาเฉลยตอนนี้เนาะ
คอยว่าอายุเสือยังคือผมมีลาย
โอ้ย
โอ้ยแม่นบ่ธิดาพรมันอยู่ข้างหน้า
โอ้ยเรื่องหัวขวนอยู่ โอ้ยจังไหนจังว่าน้องคิวยืนรอแล้วครับตอนนี้
เพราะว่าเสือมันหักคอนะ ฝ่าร้ายมาเจ้าฝ่าร้ายครับคือ จริงคือโดนประธานเขา
กำลังเสียภารกิจครับคนก็มาเลย
เสือจนเปียก ใส่เสือครับ
โอ้ยเสียพี่ตา
บ้า
ไฮไลท์ครับ เดี๋ยวมาเวนไฮไลท์ครับคลิปนี้ แล้วตอนนี้เราแวะ ปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มปตท.แวะอเมซอนคาเฟ่ครับ คาเฟ่อเมซอน กับน้องคิวนะครับ ตอนนี้ EQ Channel นี่ครับผม ครับตอนนี้สั่งนะครับ ผมหลังจากรอมาพักใหญ่นะครับ ก็ได้มาแล้วครับ คนละแก้วคนละโจก โอ้
ขอบคุณสำหรับเขียวชา ต่อไปก็คือการเติมน้ำมัน นะครับ
คนละแก้วนะครับคนละแก้ว พอไม่พอ ไปเติมมันต่อครับ
ก็โดนอย่างคนหลายวะ
บัว
ห
บัว
การนางเห็น หาหมู หาหมูขอบคุณสำหรับชาเขียว
ถ้าแบบโดนครับ ไปกันต่อครับผม
เดี๋ยวใส่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวใส่นี่
ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง บ้านนุ่นธิดาพรสายรักแล้วนะครับ
ว่า
นี่ครับ แอบแฟนกล้องไปด้านหน้าครับ เจอเขานะครับ ถึงครับโอ้โห นี่จะ นี่จะยูทูบเบอร์ไป ถอยด่าเขาครับถอยด่าเขาทองเบียดครับ ทองเบียดว่ามาถอยด่าเข้าครับ ถอยด่าเข้า
ครับผมนี่ครับ
คิวนะคิว
ถ้ากาเขา
ลูกครับเลยนี่ เอาละครับ นะคิวห้องมาแล้วครับ
ครับ
สวัสดีครับอ๋อนี่ครับ
มันออกตัวใดก่อน
เอ้า
พ่อแล้วว่าอยู่
ถึงเลย
พ่อแล้วว่าอยู่
ถึงเลยนี่
เอ้า
อาจารย์ถึง
อาจารย์ซิโก้
โอ้ สร้างสวนนะครับ
ผมตื่นเช้าครับผม
เดี๋ยวนะคะ มาขายยังค่ะนี่ บ่ได้ให้ลงเลยค่ะ คือแบบพวกนุ่งเฮ็ดไลฟ์สดซื่อๆบ่ให้ขายค่ะ
โอ้ มาขายของอะไรครับ อ๋อ
ขายโตได้อยู่
เอามา
สวัสดีครับ
คลิปนี่ครับผมมาถึงแล้ว
ปวดแขนเอาไว้กล่องนี่ทิพย์
ตัวนี้นั่น
โอ้ยไว้กล่องนี่ทิพย์
อ๋อนี่ครับ
ปวดแขน
ครับสวัสดี
พ่อหลายครับสวัสดีครับ
สายจวดสวัสดี
พ่อหลายครับ
จะบ่จักยูทูบเบอร์บ่
เอายานวดให้เขาปวดแขนเลยนี่
สวัสดีครับ อาจารย์เบียวชาแนลครับ
ยกมือไหวแต่กล่องนี่บ่เฮ็ดหยัง
จังก็ลูกพ่นนี่แหละเก็บแขนลูกพ่น
ป้อง สวัสดีครับอาจารย์ทองเบียร์ครับ
การเต้นได้นะคะแต่ว่าห้ามขายของ
สุขสันต์วันเกิดอาจารย์ทองเบียร์ครับวันนี้ครับ
โอ้เออใครๆอยู่แต่ในลงอยู่
อ้าวคนของเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปคุณครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งของก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้ จะเป็นการ sound check ครับจาก อาจารย์ลุง มายอนครับ ครับตอนนี้ผมจะพาไปเบิ่ง ทีมงานสมบูรณ์แบนด์ครับ
โมแมนโมแมนสมบูรณ์สมบูรณ์มาแต่งานจ้าง
ทีมงานยังครับนี่
งานหาสมบูรณ์มา
ทีมงานยังครับ
น้องขอนน้องขอน
น้องขอน
น้องขอนนี่มาแต่งานหางานจ้างบ่ไป
โอ้ยครับ
ทีมงานน้องปลาซิวครับ
น้องปลาซิว โอ้ยบ่โฟกัสบ่
ติดเหลืองมาเดี๋ยวเปิดโซ่เลยอยากติดเหลือง
กำลัง sound check ครับอาจารย์เพียว
ฝากติดตามช่องถึงวีดอกว่ะ
คนละซองครับคนละซองคนละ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  อาจารย์ออฟซ่าเหมือนแซกครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
ฝากติดตามส่องออฟสาเส้นเหนียวนำด้วยนะครับขอหอยขอแขนไปน้ำเพลินเลยเด้อครับ
ออฟซ่าครับ ครับ
กับป๋าซิโก้รัมเมอร์ครับ
ครับ
ครับผมส่องผมทะลุ10
อันนี้ เพราะเป็นช่องซิโก้ครับตัวนี้ โกโก้วีล็อกโกโก้วีล็อกครับ
โอ้
ฝากติดตามนะครับ
ชื่อคือยังในซุ่มแบบว่าน้ำแคมฟอกน้ำหยังนอนตั้งชื่อคือแคมฟอก
ช่องใหม่ โกโก้โกโก้วีล็อกครับ
แบบเต้นนะฮะโซ่เขาเอาดาวมันบ่
นะครับ แล้วอาจารย์เชียวใส่เรียนคีย์บอร์ดสองตัวคือเก่าครับ
พี่หนาเหลือตัวเดียวนะครับ
เป็นยังครับ
ขายครับ
เป็นยังอื่นขายเนาะ
มีเงินครับ
ต่อมาครับอาจารย์ก๊อฟครับ
ครับ
อาจารย์ก๊อฟมือกลองครับโอ้วันนี้ทำเศร้าเองเลยครับ ทำเศร้า <coughs> ใช้กลอง CMC นะครับ นี่ครับแชร์หลายใบเนี่ยครับ บล็อกยา880ครับ เสน่ห์อย่างเงี้ยครับอาจารย์
วิกครับ
รุดวิกรุดวิกเมจิก นี่ครับ
โอ้ขึ้นครับ
เอาวิวดังบ่กีตาร์
แบบดีครับ มันมาอยู่จะปล่อยมิวหรอบ่
เดี๋ยวเอาไฟที่เป็ดเอาก่อน
อาจารย์มือกีตาร์ครับแผนมาอาจารย์เบ้ายูครับ โอ้วันนี้เล่นกีตาร์ครับ
ครับผมมือนี่
เล่นได้ทุกอย่างครับ ทั้งเบียดทั้งกีตาร์เป่าเขียน เล่นได้เบิร์ดครับ มือเบียดเพิ่นมาอยู่ครับ พาน้องไส้ไปห้องให้ ครับบรรยากาศ
นั่นพี่เอากีตาร์ไปไหน
อันนี้เป็นงาน วันเกิดอาจารย์ทองเบียดนะครับ ที่อาจารย์ลุงไม้ยอนะครับ เรื่องการ สู้ครับ ครับอาจารย์ลุงกำลังทำซาวนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรครับเพราะว่าเราใช้ซีนเลย
ใช่ซีนเดิม เอ้าเนี่ยครับ ทีมงาน ไลฟ์สตรีมครับ โดยทีมงานถึงชาแนลครับ
เอกเราคือหนวดเป็นวะ
สวัสดีครับ
พี่เอกครับ
หวัดดีกันเหมือนมือเลยเอาสวัสดีครับช่องไหนครับผม
ช่องไหน สวัสดีครับเบิร์ดมือ
อาจารย์เถิงกำลังลง Windows อยู่ครับ
เห็นช่องถึงหรือยังครับ
ถนัดมากครับการลง Windows นะครับ ลง Windows ทุกวันครับ ไม่รู้เป็นอะไร ลง Windows อย่างเดียว อ้อ live stream ใช้คอมกี่เครื่องครับ
สามเครื่อง
ใช้คอมกี่เครื่องครับอาจารย์
ไม่บอกไปให้งง
โอ้โห ตาสวดมากเลยนะครับ
บอกไปให้งง
อันนี้น้องคิวครับ EQ Channel ครับ
อาจารย์
ตอนนี้ <coughs> กำลังทา นี่ครับ กล้องที่เราใช้ก็ เดี๋ยวคอม EOS R นะครับ Canon R
สวัสดีครับ สวัสดีทีมงานเพชร
เล่นนะ
ด้วยนะครับ
70 200ครับ <coughs> ครับ อันนี้กำลังเศร้า เดี๋ยวผมเดี๋ยวกล่องมาใส่ก่อนครับ กล้องมุมข้างครับ ตอนนี้ กล้องมุมข้างฝั่งนี้ ยังไม่มีครับ โอ้ยกล่องอยู่หลังรถครับ เป็นไงครับ
ต้องเคลียร์ครับเพราะว่า
เชียไม่รุ่นไรป่ะครับ
อู้ไฟหลุดอะไรแค่ครับ
มันจะมีไฟไฟวะ
อย่ามาตำมือกล่อง
โอ้ยมันมาตำขากล่องครับ
มาได้แค่มือกล่องเมาเรา
โอ้ย กล้องฝั่งนี้ก็ อ้าวไม่มีกล้อง กล้องเสีย กล้องเสียครับ <laughs> ขออนุญาตไปเอากล่องมาใส่กันครับ จิบแล้วครับ
เอาเพลงไหมเนี่ยอย่าฟังเพลงไหม
สาวงาม สาวงามเมียหมอลำมันดีเด้เด้เมียหมอลำมันดีเด้ มันดี เด้ ท้องเบน เพิ่นเอาไว้เด้เมียเป็นสาวหมอลำนี่ซ้ำในหน้าตีนบ้าน เพิ่นว่าสาวหมอลำนี่ความสิห่างสิมี ความสิได้สิดีไปนา แต่ก็สีไปสีมาก็สีหยามได้ท้องเบน อีหยัง เอ้าเมื่อแซงสองคนนี่กับเมียหมอลำเด้ค่ะ ดีว่าจานดีว่า เออ อาจารย์ก๊อฟนี่แม่นบ่ เมื่อเบสนี่กับเมียหมอลำเด้ค่ะ ใช่ไหม เมื่อกองกับแม่น โอ้ อาจารย์ซิโก้แม่นบ่ค่ะเอาบ่แม่น อาจารย์ลุงแม่นบ่ค่ะ อาจารย์ต้าแม่นบ่ค่ะ แน่นอน อันนี้เมียหมอลำมานี่ เมียหางเครื่องผัวหางเครื่อง แล้วเป็นผัวหางเครื่องดิ เอาฟิว ใครเป็นแฟนหนูลูก อ๋อหนูไม่มีแฟนเหรอ อย่าไปตายศพตายหน่อยใส่น้องน้องสิเนาะรับกันได้ เอาหัวแดงใส่เขา นั่นล่ะ เอาครับ อาจารย์ลุกอาจารย์ลุกอาจารย์ลุก ได้ยินข่าวว่าสิกุมเล่าอยู่เบอร์น่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าเมา
ครับเบื้องหลังครับ อันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับ
อ๋อแข่งเรือแล้วครับ
เก็บของครับ อาจารย์โต้งครับเราทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
โอ้ผมทำงานทั้งวันทั้ง ทั้งเก็บของทั้งตั้งของ
อ๋อทำงาน ผมเห็นมันบายกล้องนี่แต่เลิกกันว่านี่ยก เอายกครับ
อันนี้ก็หนักโอ้โหหนักเหลือเกินครับ
โอ้เป็นหัวหน้าก็ต้องทำงานแบบนี้นะครับ ให้ลูกน้องเห็น
โอ้นี่ไงหัวหน้าเรา
น้องคิวนะครับ
ระวังครับพี่น้อง
คิวหนักไหมครับโอ้ก็มืดเลยคิว ดีเวิร์ดมืด ยังเอาเรียน
ระวังครับ
ยังครับ
อาจจะเห็นภาพ ที่ บาดตา
โซ่เนี่ย
ครับ
ส่องก่อยมาเรียนอยู่โอ้ย เซนเซอร์ โอ้ยโนนอกแข็งคันครับ ดากออกไอ้
เอากองมาให้แน่นี่ว่า
กองเงินครับนี่ครับกองเงินเอ้า
พี่บองพี่บอง
เอาครับโอ้อยากแข่งขัน ครับ
ไม่เลยครับ
ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับไปต่อ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ครับบรรยากาศของเรา ทีมงานถึงชาแนลครับ ข้างหลังอาจจะไม่ค่อยเห็นครับ น้องคิวกับอาจารย์โต้งนอนข้างหลังครับ ผมกับพี่บอง นั่งไปเป็นเพื่อนกันครับ ตอนนี้ยังไม่นอนครับ กำลังเดินทางไปครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืม กดติดตามนะครับ <coughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ